ครับ ลูกร่มจัดไปแล้วแต่มันนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงไงเลย มีอยู่หลักอยู่ตัวกันนะเนี่ย เดี๋ยวนะปีขนด้วยไม้ตัวนี้ ดอน ว่าปีกระดกเลย ทุกตะไคร้ เดี๋ยวเดี๋ยวปลดนกออกแป๊บเดียว ดอนขึ้นแต่นู่นแต่ลงแต่ลงรับลูกตุ้มจ๋าลงมา ด้วยด้วย ปีกระดอกเลยติดตะไคร้ กับ จะเลยลูกต้มโอ้เร็ว ตัวนี้กุกเดียวขาร่ม หน้าตา เข้มหมดด้วยนะตัวนี้ อืม เดี๋ยว เดี๋ยวเอา เอา เดี๋ยว กลับกลับกลับลูกต้มจัดเดี๋ยวหลานโรงแรมหลายวันร่องเงา ไม่ใช่จับก้าหลายวันแล้วผมกลับกลับแค่นี้ครับ